มีคน ทำไรลูกพี่ ทำไร อ๋อ เด็ดไอ้วารไก่ตะไอ้ที่มันขึ้น <coughs> ขมคอเลยจ้ะเมื่อกี้ไปใกล้ลูกพี่ <laughs> งงมากเลย เฮ้ยทุกคนไปค่ะ
Ei ole kastellut noita.
เอตาร์เต
Hyi perä.
อะไร เออ สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้ว บ้านพักร้อนจ้า มาค่ะ <laughs> มาค่ะ ใส่เสื้อแบบนี้คุ้นๆใช่ไหมกำลังจะเดินไปไหนไปป่าค่ะ ไปป่า ก็วันนี้หนาวทุกคน หนาวงงเลยอะวันก่อนนี่เนาะ เกือบสามสิบองศา มาวันนี้เหลือสิบเจ็ด สิบหกองศา โอ้โหแปลงผักบีสวยมากเลยดู เดี๋ยวเราค่อยมาดูแปลงผักแล้วก็พวกว่าบ้านพักร้อนนะตอนนี้คือแบบแอบรีบนิดนึงทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ่อพยากรณ์อากาศเขาบอกว่า ตอน บีหาเห็ดไปด้วยนะตอนอ่าบ่ายสองโมงอ่ะ <coughs> ฝนจะตกไงบีก็เลยจะรีบพาทุกคนไปส่องเห็ดตรงนั้นน่ะว่า มันออกหรือยังนะคะเห็ดมันปูอะทุกคนเดี๋ยวบีพาทุกคนไปส่อง เพราะว่าถ้าตรงบ้านพักร้อนออกอ่ะข้างๆบ้านพักร้อนที่บีเคยไปเก็บกับพี่ตี้เยอะๆค่ะตรงนั้นอ่ะมันก็จะออกด้วย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องกัน คนยังไม่ไปถึงแต่ที่แน่ๆนี่จ้ะ โอ้ยอันนี้คือสตรอเบอรี่ป่านะทุกคนกำลังจะสุกเดี๋ยวบีชิมอันนี้ก่อน ว่ามันโอเคเปล่านี่นะคะ น่ารักมากเล็กมาก ตรงนู้นนะเพียบเลยตรงนู้นนะคะ แดงๆ เปรี้ยว เปรี้ยวยังเก็บไม่ได้เปรี้ยว ไหนละเห็ด อ่ะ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 นี่จ้าตรงบ้านพักร้อนเราเอง กำลังออกเลยทุกคนดูค่ะ นี่คือเห็ดมันปู บีจะไม่ใกล้เขาแค่นี้แหละโอ้ยยุงเริ่มมาจ้ะนั่งปุ๊บยุงมาเลย ตรงนี้แหละที่มันเยอะๆแต่ว่าตอนนี้ก็คงจะยังมองไม่เห็นเลยเนาะ ครั้งที่แล้วปีที่แล้วบีเก็บตรงนี้ได้เยอะเลย ตรงนี้ค่ะอืม แถวๆนี้แหละแต่ว่าเป็นอะไรสัญญาณที่ดีมาก เห็ดออกแล้ว แต่ว่าตรงที่พี่ปาไปดูอ่ะตรงนั้นอ่ะเริ่มเยอะแล้วทุกคนแต่ว่าเราก็จะทันเขาไหมอ่ะให้ทาย ไม่ทันหรอกค่ะเราอยู่ไกลเขามาก ทุกคน บีเดินรอบป่า ป่าตรงข้ามบ้านพักร้อน อันนี้คือบ้านพักร้อนเรา นี่นะคะ อันนี้คือฝั่งบ้านพักร้อนเรา บีเดินรอบป่า ไม่มีเลยจ้ะ เห็ดยังไม่ออกนะทุกคน มันต้องการที่ฝนอีกนิดนึงอ่ะ เออ มันถึงจะออก แต่ว่าเดี๋ยวบีจะพาไปดูตรงที่บ้านพักร้อนนะคะ ที่มันออกเยอะๆอ่ะ ไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยทุกคนเดินมาเจอเห็ด อันนี้เป็นเลมันตัตติ เลมันตัตตินะคะ ก็คือเห็ด เห็ดผึ้งนั่นแหละ แต่คือดูค่ะไป แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ คือแบบว่าเห็ดออกไวมากเลยนะปีนี้ปกติประมาณดูยุง <laughs> บริจาคเลือดแป๊บนึง บีจะบอกว่า อุ้ย นู่นนู่นนู่นอะไรสักอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวไปดู บีจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ มัน มันเกิด ไอเห็ดอ่ะ มันจะออกประมาณเดือน เอ่อ เดือนเจ็ด เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ขาวๆอ่ะ เดือนเจ็ดอ่ะ ประมาณปลาย ปลายปลายเดือนเจ็ดอะค่ะ เข้าตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย อุ้ย อันนี้ป่าบ้าน อันนั้นกระท่อมที่อยู่ข้างหน้าบ้านพักร้อน เดี๋ยวนะทุกคน ไอ้ตรงเนี้ยบีก็ไม่เคยมา นี่นะ โอ้ย นี่มันเป็นเห็ดไอ้นั่นนี่ นี่ทุกคน อุ้ยสวย
อุ้ยยุงกัดตา อุ้ยฟุย โอ้ยขออภัยค่ะ เนี่ย โอ้ยเดี๋ยวในทุกคนยุง นี่จ้ะ อืม
นี่ เห็นไหม อันนี้ก็คือเห็ด อิโซฮาเปโร อิโซฮาเปโรนะคะ ที่เอาไป อุ้ยออกตรงนี้ไม่ไหวแล้วจ้ะ อืม บีจะบอกว่าที่เอาไปทำอ่าซุปอะอร่อย แต่ว่ามีดอกเดียวสิจ๊ะ อ้าวมีทากเฉยเลยอะดู โอ้ย อืม มีทากเฉยเลย นี่ ทุกคน เราทิ้งไว้ให้ทากกินดีกว่าไหม ทิ้งให้ทากกินดีกว่าน้องสงสารน้อง นี่นะจ๊ะ แต่ก็คือเห็ดมันออกแล้วนะจ๊ะ แต่เห็ดมันปูยังไม่ออกเนาะ อันนี้ออกเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ดูแลแก่เลย โอ้โห อืม นี่จ้ะ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็ ขอวางไว้ตรงนี้เลยทุกคนให้ทากกินทั้งนั้นนะ เพราะมันมีแค่ดอกเดียวนะ อืม นี่นะจ๊ะ เอาวางไว้ทากกินตรงนี้แหละ อืม มีแค่ดอกเดียวก็ให้น้องกินซะ ไป เดี๋ยวเราไปส่องที่อื่นต่อ ทุกคนไม่รู้จะโดนยุงหามหรือเปล่านะ โอ้ยบลูเบอร์รี่ก็เยอะมากเลยอะ ยุงเยอะมาก บีลืมต้องเอาไอ้ลูกกลิ้งค่ะ ตาก็มองไปด้วยจ้ะโอ้ยทุกคนอันนี้วันนี้ก็จะเป็นการพามาส่องเฉยๆนะเพราะว่าหลายคนก็บอกเออให้พี่พามาส่องเห็ดหน่อยว่าเห็ดออกหรือยังนะคะเริ่มต้นที่ดีจ้ะเมื่อกี้ตอนที่บีเดินผ่านมานิดนึงอ่ะก็เห็นเห็ดมันปูเพิ่มนะคะแต่ยุงเนาะก็เลยรีบวิ่งออกมาไม่ไหวคือมันจะหามบีอยู่แล้วไล่ยุงที่ฟินแลนด์ตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน ไปค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะมา up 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 ผักจ้าคือแบบว่าถั่วหวานเรานี่แบบ ออกดอกแล้วอะทุกคนแล้วก็ต้นมันฝรั่ง เดี๋ยวก่อนอื่นเลยจะให้ดูต้นแตงโมแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ต้นแตงโมนะทุกคนต้นแตงโมของเราไปแล้วจ้ะ ไปโดยไม่เหลือเยื่อใยอันนี้คือต้นอะไรก็ไม่รู้ หญ้านะคะไปหมดเลยทุกคนมีไปหาซื้ออีกทีนึงไม่มีแล้วจ้ะ แสดงว่าเขาเอาลงน้อยอ่ะเพราะว่าคนก็ไม่ ไม่ไม่ค่อยชอบแบบปลูกกันเนาะอืมก็ นี่นะจ๊ะอันนี้ก็คือต้นมันฝรั่ง กำลังออกดอกเลยดิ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 งนุ่นจ้ะ สวยงามมากนี่ก็จะเป็นต้นพริกอีกต้นหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงนี้ที่พี่ติ๊กว่าเขาภูมิใจนำเสนอมากพี่ติ๊กจะปลูกพริกเยอะมากเลยเนาะปีนี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นสะระแหน่ที่แบบ สวยมากสวยสุดๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เก็บได้เนี่ยมันจะได้แตกยอดเนาะอะไรนะใบแมงลักค่ะ นี่เอากินกับขนมจีนแล้วก็ตรงนู้นใบแมงลักค่ะสวยมาก คือทุกคนดู ต้นใหญ่มากเลยนะคือใบมันนี่แบบใหญ่มากเลยอะแล้วก็อันนี้เป็นเบซิลฝรั่ง แล้วก็อันนี้ที่บีกินแล้วก็ <laughs> มันเหลือกิ่งเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันขึ้นมาเฉยเลยเนาะอืม ก็ปักชำปักชำค่ะ ส่วนอันนั้นก็จะเป็น อ่าฟักทองนะคะฟักทองดูกำลังจะแบบโอ้โห ดูค่ะ กำลังกำลังสำหรับแปลงนี้ก็ไม่มีอะไรนะจ๊ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเห็นอยู่หย่อมนึง พี่ติ๊กบอกไม่ต้องแยกหรอกบีก็ปลูกไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เออมันไม่ได้ชิดมากอะทุกคนมันเป็นหย่อมๆแบบนี้ใช่ไหมดูค่ะ เนี่ยสี่ห้าต้นก็อยู่ตรงนี้แล้วก็นี่ฝั่งนี้คือมันก็โตได้อีกอะค่ะบีก็เออรอก่อนทั้งนั้นอะคือแบบไม่ไม่แยกนะคะ ก็แค่นี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ <laughs> แล้วก็ถ้าสมมติว่าบีอยากจะไอ้นี่ใช่ไหมบีก็แค่ตัดไปแล้วก็เดี๋ยวมันคงจะแตกออก หวังไว้ว่าอย่างนั้นนะนี่นะคะ แล้วก็ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นต้น หอม นี่นะคะต้นหอมใหญ่นะนี่นะคะ แล้วก็นี่จ้า คือสูงมากเลยนี่นะคะ ดู มันก็จะเข้ามาหากันนะทุกคนไอ้สองต้นนี้มันจะเข้ามาหากัน อืมนี่ค่ะมันก็จะเลยขึ้นไปเรื่อยๆเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปนี่ออกดอกเยอะมากเลยอ่ะ นี่นะคะดู ต้นสูงแล้วนะ อืม เนื่องด้วยว่าไอ้ที่เราตัดมาที่พี่สาวพี่ติ๊กทำให้อ่ะ มันเริ่มจะแตกใบแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่ามันก็เหมือนกับ <laughs> ผักเผือกอะเนาะเอาอะไรมาแบบปักไว้อย่างเงี้ย มันยังมีชีวิตอยู่ไงมาปักไว้มันก็ขึ้นจ้ะ อืม <laughs> นี่นะ ก็ประมาณนี้เลยจ้ะ นี่อัปเดตรัวจ้ะ เดี๋ยวก็คงได้กินอันนั้นก็คือถั่วหวานนะคะ ทั้งแถบเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ผักต้นหอมมาต้นหอม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่ง ก็เนี้ยค่ะ ส่วนเล็กๆของบีก็มีแค่นั้นแหละ ขึ้นก็คือเท่าที่เท่าที่เห็นเลยค่ะ อืม แต่แค่นี้ก็บีก็โอ๊ยภูมิใจละ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งพริกดีกว่า พี่ติ๊กทำอะไรสักอย่างทุกคนเราไปดูกัน ไม่รู้ทำอะไร อากาศอย่างที่เห็นเลยค่ะ ลมแรงมากหนาว หนาวอ่ะ ทำอะไรลูกพี่ ทำอะไร โอ้ขี้เป็ดไม่มีเลยจ้ะ ขี้เป็ดไม่มีเลย ติ๊ง เฮียเนาะ ขี้เป็ดไม่มี สรุปแล้วก็คือฟลามิงโกจิกหัวเลยจ้า <laughs> ทำไมต้องหันก้นมาด้วยล่ะ ฟลามิงโก นี่นะคะ
Pitäis purkaa nää sun
จิกหัวเลยจ้ะ
langat.
โย
Mm.
นู่นจ้ะอีกตัวหนึ่ง เย้ อันนั้นก็คือทุ่ง โอ้โห บีละปวดหัวจริง นี่นะคะ ขาวมากขาวโพลนไปหมดเลยทุกคน เราไม่ได้ปลูกนะเนี่ย มันมาจากเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านหลังนู้นนะเขาปลูกดูค่ะในที่เป็ดมันชอบมากินก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ เป็ดมันชอบมากินก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ อืมมาเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแอปเปิลนะ ตอนนี้คือแบบว่าอัปเดตรัวๆเลยว่ามันต้นใหญ่ขนาดไหน แต่ก่อนอื่นเลยทุกคนดูต้นไอ้นี่ของบีก่อน ลูกแพรก่อน นี่นะคะ ต้นลูกแพร คือสูงแล้วว่าดีมากเลยตอนนั้นที่ไม่ตัดทิ้งนะ คือต้นสูงมากจ้ะพี่ติ๊กว่าเอากรงออกหรือเปล่าบีลองออกสิกระต่ายนี่แบบว่า โอ้โห จับเลยจ้ะ อืม กระต่ายชอบ นี่จ้ะทุกคนต้นแอปเปิลของเรา คือมันมีอยู่สองวันเนาะที่ฝนตกหนักหนักมากๆเลยทุกคน แล้วลมแรงมากดูค่ะ ดูแอปเปิลร่วงจ้ะร่วงเยอะมากดู เยอะจริงๆ เยอะค่ะ แต่ว่าจะเยอะแค่ไหน เราก็ ไม่เป็นไร เพราะว่าดูค่ะ จากกิ่งนี้ก็ <laughs> พอถึงไงบีก็ต้องบอกว่า ดึงมันออก อันนั้นก็คือผู้พ่ายแพ้ก็ ถอยไปจ้ะ นี่ อันนี้คือสิ่งที่เชิดชูเชิดชูหน้าตาให้เราได้ <laughs> นี่นะ เพียบเลยจ้ะ ดู โอ้โห เพียบเลยจ้ะ เยอะมาก อืม ดูทุกคน เยอะจริงๆเนาะ น่ารักมากเลยอะมันต้นเล็กอะนี่เอื้อมก็ถึงนะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเอื้อมก็ถึง อืม เดี๋ยวปีนี้เราก็จะมากินแอปเปิลรัวๆนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวจะนั่งกินแอปเปิลใต้ต้นนะปีนี้นะจ๊ะ นี่ ถ้าสมมติว่าไม่มีแบบว่าลมแรงๆมาแล้วก็มาพัดนะ ก็ประมาณนี้เลยจ้า กำลังจะโตแล้ว นี่ ปึ้ง <laughs> ผู้เฝ้าสวน ไปค่ะ ออกจากแอปเปิลเราก็ไปดูลูกพลัมกันดีกว่านะ ว่าเออลูกพรุนลูกพรุนไม่ใช่พลัมพรุนนะคะ โอ้โห เต็มต้นเลยทุกคน ไอที่บีใส่อะได้ผลจริงๆนะ ลองดูนะคะเนี่ยทุกคนไอที่บีบอกว่าบีเอาเนี้ยมาติดใช่ไหมคือได้ผลจริงๆ ดูค่ะ คือลูกอะเต็มต้นไปหมดเลยทุกคนเห็นไหมเขียวๆนะคะ จ้องๆหน่อยนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าใบก็เขียวต้นก็เขียว ดูค่ะ แล้วอันเนี้ยคือแบบเห็นไหมมันได้ผลมากๆทุกคนดู คือจะดกไปไหนอะเยอะมาก โอ้ยแค่นี้บีก็ปลื้มแหละ โอ้โหทุกคนดูค่ะ ทุกหย่อมหญ้าก็ไม่รู้จะแพนกล้องไปทางไหนดี เพราะมันเยอะ ขอโทษนะคะเพราะมันเยอะ โอ้ยคนขี้โม้สวนก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ อืม ความสุข ความสุขของบีในการขี้โม้สวนอันนี้นะ นี่ นี่จ้า โอ้ยเยอะมากจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เยอะจริงๆ อือหือ โอ้ย เยอะทุกหย่อมหญ้าจ้ะ โอ้ย แล้วก็นู่นสูงๆอ่ะ มันก็จะมองยากนิดนึงนะ เอามืดไม่เอาจ้ะ ไม่ดู นี่ดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่จ้ะ ยังเขียวอยู่เลย นี่ เหมือนมะม่วงลูกเล็กเลยอ่ะ ถ้าได้น้ำจิ้มนี่จะแซ่บมาก มันก็จะเต็มทุกมุมเลยทุกคน อืม เห็นไหม ดูนะคะ อันนี้ นี่ถ้าโดนแสง แสงแดดเนาะ คือแบบโอ้โห แล้วมันก็จะแบบแวววาวอะ นกกลัว นกกลัว ก็เลยได้ผลเลย นี่นะคะ โอ้ย สวยมากๆ ทุกคนสวย นี่จ้ะ โอ้ย บีภูมิใจมากเลย อันนี้ก็เดี๋ยวคงต้องย้ายไปฝั่งไอ้นู่นแล้วล่ะ ทะเลสาบแล้ว จริงๆทุกคน เพราะว่ามันก็มันลมมันเข้ามาไม่ถึง <laughs> แต่ว่าคือแบบว่าถ้าแดดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบบลิงบลิงได้อะไรเงี้ยนกก็กลัวเนาะ โอ้โห เยอะจริงๆทุกคน เยอะเยอะ โอ้ย อืม อันนี้ก็คือต้นหน่อไม้ฝรั่งดูจ้ะ กำลังแตกคือแบบสวยมาก อ่ะ ต่อกันที่ โอ้ยลูกกำลังจะโตเลยจ้ะ ต่อกันที่วัตตุวาเดลมา หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็คือราสเบอร์รี่นั่นเองเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนเพียบเลยอ่ะ อู้นี่จ้ะ เพียบเลย นี่ อันนี้คือมันจะ มันจะเยอะมากๆเลยตอนเนี้ยทุกคน คือแบบพุ่มนี่แบบว่า โอ้โห สูงมาก เดี๋ยวพาทุกคนอ้อมมาฝั่งนี้มาดูต้นนี้ดีกว่า ต้นเล็กนี้นะคะ นี่ เฮ้ย จะสุกแล้วว่ะ โอ้ย ดูค่ะจะสุกแล้ว อันนี้ก็คือ สุกลาเกียรสิกะนะคะ นี่นะ มันมีไม่กี่ มันเพิ่งจะปลูกอะเนาะ ก็อันนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่แบบว่าเขาขึ้น ขึ้นลูกอะเนาะ อืม ออกลูกนะคะ ก็บีก็ติดไอ้นี่เหมือนเดิม อืม ยังต้นเล็กอยู่เลยดูค่ะ บีก็กลัวนกมากินเหมือนกันนะเนี่ย ขอชิมก่อนนกหน่อยเถอะ สักลูกนึงก็จะขอบพระคุณมาก นี่นะคะ ต้องติดกับใบไปอย่างนี้ เออ เนี่ยค่ะ อืม ก็คงคิดว่าขอชิมลูกนี้แหละ ลูกเดียวพอ ถ้าทันนกนะ อืม โอ้โห เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ เห็ดอะไรมันขึ้นเนี่ยจ้ะ สวยมากเลย เดี๋ยว อืม แต่ว่ากินไม่ได้หรอก กินไม่ได้หรอก อ๋อ มีคนบอกว่า เอ้ย มัน มันแห้งหรือเปล่า ไอ้ต้นนั้นนะคะ กับต้นเนี้ย ทุกคนดู คือรดน้ำมาพร้อมกันตลอดเลย รดน้ำต้นนี้เสร็จปุ๊บ ก็ไปรดน้ำต้นนั้น แต่คือมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะว่า เออ ทำไมมันถึงแห้ง แต่ว่าใบค่ะ ดูใบเขาความแตกยอดคือแบบสูงมากเลยอะ แต่คือต้นมันเล็กมาก แล้วใบมันแตกขึ้นไป พี่ติ๊กก็บอกว่าจะไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย คือใบมันแบบ ใบมันหนักเกินกว่าต้นนะทุกคน <laughs> ประมาณนั้นเลย อืม แล้วต้นเนี้ยก็ยังแบบว่ามีผล แล้วก็น่าจะได้กินผลเพราะเริ่มจะสุกแล้วอะ อืม เดี๋ยวมารอชิมกันนะคะ นี่นะ อันนี้ก็เป็นสวนเล็กๆของเราจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า สองพันนะคะ สองสายพันธุ์มาอยู่ด้วยกัน สายพันธุ์ที่แบบว่าเป็นใบแฉกๆเล็กๆ แล้วก็ใบใหญ่ อุ้ย อันนี้ก็ต้องเอาออกแล้วเนี่ย เพราะว่า เนี่ย อันเนี้ยบีชอบดึงออก เพราะบีไม่ชอบนี่ อืม เพราะว่ามันจะเลื้อยไปเรื่อยแล้วมันไม่สวย อืม ดูค่ะ ดู ว้าว นี่ ฟิว อืม โอ้โห นี่จ้ะ อัปเดตรัวๆ อันนี้ก็คือบลูเบอร์รี่บ้านทุกคน ดกมาก โอ้โห โอ้ my goodness ดูค่ะ ดกมาก ดกจริง ดกจัง โอ้โห นี่บีต้องหาอะไรมาค้ำมันหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงๆแต่ว่ามันก็ไอ้ตรงนี้มันก็โอเคแต่ว่าคือมัน มันไม่ได้มีความแบบไอ้นี่มากไหมวิวก็กลัวว่ามันจะหนักไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเม็ดอะประมาณเนี้ยเท่าที่ทุกคนแบบได้ดู ปีก่อนหน้านู้นเลยเนาะที่บีเก็บอะคือใหญ่มากใหญ่จริงๆ อันนี้บลูเบอร์รี่บ้านอืม แล้วก็อันนั้นก็คือเกือบล้มไปแล้วจ้ะ อันนี้คือบลูเบอร์รี่อีกพันหนึ่งที่บอกว่าดูทุกคนฝนตกหนักแล้วมันก็แบะออกไปเลยอะฝนตกหนักมาก อืม มีต้องไปซื้อไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ที่คล้ายแบบต้องไปซื้ออย่างเงี้ยมาเพิ่ม เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันลงไปข้างล่างนู่นเลยจ้ะฝนมันตกหนักอะเนาะ ก็เลยเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นนะคะ อืมแต่ว่าต้นนู้นจะต้นใหญ่กว่า นี่ไง ต้องกำจัด โอ้ยไม่ชอบเลย โอ้ยต้องกำจัดนะเนี่ย เพราะถ้าเราดึงเรื่อยๆแบบเนี้ยมันก็จะแบบ ไม่ขึ้นไงทุกคนอืม เราต้องเราต้องดึงออกไปเรื่อยๆน้องบอกว่าให้อัพต้นไอ้นี้ให้ดูหน่อย กูสเบอร์รี่นะคะเป็นไงบ้างก็ประมาณนี้ค่ะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมอันนี้คือลูกที่มันเกิดลูกแรกแล้วก็อาจจะเป็นลูกเดียวหรือเปล่าของปีนี้นะคะ เอ้ยสองลูก <laughs> บ้าไปสองยูนี่เห็นไหม <laughs> โอ้น้องบอกพี่บีน่าสงสารก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีค่ะปีหน้านี่โอ้โห จุกๆจ้ะเชื่อเถอะ นี่นะจ๊ะส่วนอันนี้ก็จะเป็น red currant จ้ะนี่ เห็นไหม นี่แต่ว่าอันนี้ก็ต้องดึงออกเนี่ย เห็นแบบเนี้ยอย่างนี้ไม่ได้ นี่จ้ะ red currant ของเรานะนี่เห็นไหม นี่จ้ะอืม มีอยู่นะ อืม ก็จะมีความถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าเบียวเอาไอ้เนี่ยมา ล้อมไว้ใช่ไหมอืมโหแต่ว่าราสเบอร์รี่เยอะมากเลยทุกคน เยอะจริง โอ้โหปีนี้เยอะมากเพราะว่าบีเอาแบบว่าพวกดึงพวกแบบว่าเล็กๆต้นเล็กๆมันออกไงทุกคนอืมคือไม่ให้เหลือเลยอะเหลือแต่ต้นที่แบบเก่าๆเงี้ยเดี๋ยวต้นเก่าๆแก่แบบเนี้ยปีหน้านะคะตรงนี้ก็แห้งหมดเลยตอนเนี้ยเออมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยของมันอืมพี่ติ๊กบอกกะจะทำแบบว่าเป็นแบบ เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น เป็นรั้วเป็นรั้วให้บีแบบสวยๆอะไรเงี้ยแต่คือยังไม่มีเวลาทำย้ายบ้านนี่นั่นน่ะเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูพริกกันดีกว่า ทุกคนก่อนจะไปดูพริกจำได้ไหมเอ่ยตะแดงนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกดอกนึงจำได้ไหมทุกคนก่อนหน้านี้มันจะเป็นดอกแบบนี้นี่ ดอกเล็กๆแล้วก็อันนี้ที่บีปลูก ที่บีปลูกที่ลงคลิปไปก่อนหน้านู้นนะคะ นั่นแหละมันก็จะเป็นดอกใหญ่แบบนี้คือแบบสวยมากมันเหมือนเป็นร่มอะทุกคนสวยๆ อันนี้ก็คือส่วนเกินก็ต้องเอาออกนะเนี่ยเนี่ย อันนี้คือ อันนี้คือหญ้า เอาขาด อันนี้คือหญ้านี่จ้ะอันนี้หญ้า เกือบเหมือนกันเนี่ยจ้ะโอ้ยสวยจังเลยสวยมาก มันหันหน้าเข้าหาแดด สวยสุดๆเลย จะให้ดูมะเขือเทศก่อนนะคะทุกคนดู เยอะมาก เยอะมากจริงอันนี้มะเขือเทศหวานนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็น เหมือนกับที่บ้านที่ระเบียงบ้านเก่าเนาะก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเนาะดูเยอะมากเลยอะ ซึ่งต่างกับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะมีเฉพาะข้างบนฟิวนี่นะคะนี่เห็นไหม อันนั้นน่าจะเป็นสีแดงอืม ก็เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้อืม อันนี้ก็เริ่มออกแล้วจ้ะนี่ติงนี่เริ่มออกแล้ว อืมก็แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอะไรนะ
Ei tästä nyt paljon oikein
เซียนี่ เซียนี่เมาสเตไว้มิกาเซลลิสตา
pieni yrtti.
เออเซียนี่อุรติถามพี่ติ๊ก
Taitaa laittaa saunan lämpöön.
เดี๋ยวเรา จะ
Mun täytyy nyt alkaa yrittää sitä karjaa jauhottaa.
เก็บ ไปนะคะวันนี้เนาะอืม
Tuu nyt, tuu nyt potkimaan vähän.
เดี๋ยวจะไปทำให้ทุกคนดูว่าทำยังไง มาจ้ะถึงพริกกันละดูทุกคนโอ้โห ลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วนะแล้วก็อันนี้เป็น พริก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 แบบนี้นะอันนี้นะคะ สีแดงเนาะนี่นะคะนุ่นกำลังขึ้นโอ้สวยงามมาก อืม บีก็ยังไม่ได้เอาใบออกนะทุกคนใบมันใหญ่มากดูค่ะใหญ่แบบอืมก็วันนี้แหละจะเอาออกไปเพราะพี่ติ๊กก็ซื้อไก่มาแล้วบีก็เลยคิดว่าเออจะอ่อมไก่ตอนนี้ก็ถามพี่ปลาพี่นานานะว่าเออจะเอาใบมันไปทำอะไรดีเอาออกไปแกงเอออร่อยแกงอร่อยโอเคโอเคทั้งนั้นบีจะเก็บใบดูทุกคน อืมเดี๋ยวบีจะเก็บใบแล้วก็ไปแกงดูค่ะอันนี้สวยมากมันเป็นกลมๆอ่ะทุกคนอืม กลมน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> กลมมาก แล้วก็อันนี้คือ กุรกุนะคะก็คือแตงกวานั่นเองบีได้ลงไปใน Facebook แฟนเพจนะคะ ดูถ่ายให้ทุกคนดูแต่ทาง YouTube ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะนี่ก็คือแตงกวา อันนี้คือแตงกวาค่ะ <laughs> เห็นไหม คือมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงอะเวลามันเวลามันเนี่ยแต่ต้องต้องรอติดตามดูนะคะทุกคนคือมันเยอะมากเลยนะนี่นะคะนี่เห็นไหม อืม เยอะมากเลย มันกำลังขึ้นอ่ะทุกคนเนี่ยค่ะ กำลังขึ้นนู่นค่ะเห็นไหมข้างบนอ่ะ กำลังขึ้นเยอะเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นแตงกวาอีกต้นหนึ่งมาอยู่ตรงนี้อืมมาอยู่ตรงนี้แหละ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพริกของเรานั่นเองนะคะ พริกอันนี้เป็นชิลี อาปาเชนะคะ นี่ มันก็จะเผ็ดไม่เท่ากันกับไอ้พริกชี้ฟ้าเรา นี่พริกชี้ฟ้าเยอะมากดูจ้ะ เยอะสุดๆเลย เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูฝั่งนี้จ้ะ อีกมุมหนึ่ง ดู เยอะมาก โอ้โห บีขอสักประมาณ สองถึงสาม กิโลพอปีนี้ก็คืออยู่ได้ทั้งปี อืม เนาะจะได้ไม่ต้องซื้อนะคะ ก็ตอนแรกบีกะจะเข้าบ้านนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาลาทุกคนตรงนี้ดีกว่าเนาะ วันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปไปบีเอาทุเรียนมาด้วยนะทุกคน นี่นะคะ อันเนี้ยก็คือเม็ดทุเรียนใช่ไหมที่มันแตกหน่อออกมาแล้ว และคราวนี้ก็บีขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคำแนะนำเลยเนาะ ขอบคุณจริงๆที่บอกว่าเออควรจะปลูกยังไง บางคนก็ส่งมาในเอ่อ Facebook Fanpage ก็คือข้อความนะคะ ส่งมาเป็นคลิปเป็นอะไรอย่างเงี้ยให้บีดูก็น่ารักมากๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ได้รู้แล้วว่าเขาควรจะปลูกยังไงนะคะ ให้เอาฝั่งเนี้ย ไม่ใช่ฝั่งเต่า <laughs> อันนี้ฝั่งเต่าให้แบบว่าเอาหัวเขาลงอะไรเงี้ยที่งอกๆอะลงเออนั่นแหละ แล้วก็เวลามันแบบโตขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะดันขึ้นไปขึ้นไปใช่ไหมเออนั่นแหละบีก็เลยโอเคถ้างั้นนะเดี๋ยวบีจะปลูกเพราะว่ามีหลายคนว่าอุ้ยบีทำไมปลูกช้าจังบีก็ไม่รู้เนาะบีรอถามทุกคนก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณจริงๆ มันก็ตอนนี้ก็เอ่อห้าห้าอันนี้ก็คืองอกหมดแล้วเดี๋ยวทุกคนดูเนี่ยทุกคนจากที่ได้ดูไปที่บ้านนะเดี๋ยวมาดูที่นี่ต่อนะคะ อันนี้ก็เริ่มงอกแล้วอืมแต่ไม่เป็นไรหรอกบีก็อาจจะลงอาจจะลงอะแหละ อ้าวอันนี้ยังไม่งอกนี่บีเห็นเมื่อเช้าอ๋อไม่ใช่เมื่อเช้าของอันนี้หรอกนี่นี่ที่แตกไป นี่นะคะนี่เห็นไหม อันนี้ก็เริ่มแตกแล้วอืมแต่ว่าอันนี้ก็เอาลงดินอะไม่เป็นไรหรอกเพราะถึงไงก็ได้สามสี่ต้นนะ <laughs> นี่นะทุกคน รออุดหนุนนะคะทุกคนเดี๋ยวบีจะส่งรอบโลกนะ รอติดตามนะคะว่าผล ผลการปลูกทุเรียนบีจะเป็นยังไงบ้าง คงไม่ได้กินผล แต่ว่าถ้าออกใบแค่นี้บีก็บอกว่าปลื้มใจแล้วจริงๆ คือแบบอยากจะลองดูไม่ใช่นะ ชอบนะลองดูอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบเออเสียหายอะไร คือแบบอยากจะดูใบอยากจะดูการเจริญเติบโตของเขาอืม ประมาณนั้นล่ะทุกคนวันนี้ก็มาให้ดูชมสวนของเราแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยนะว่า มันออกผลไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ตอนนี้บีต้องเข้าซาวน่ากับพี่ติ๊กแล้วก็เดี๋ยวจะรีบกลับบ้านนะคะ นั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนเช่นเดิมนะคะ ที่ติดตามตลอดมานะ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปที่ เฟซบุ๊ก Fanpage ได้ บี Finland Fanpage นะคะ ก็ไปพูดคุยกันได้นะ ช่วงนี้ก็จะลง นู่นนี่นั่นบ่อยหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย เรามาติดตามอันนี้ของเรานะทุกคน มีความตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยปลูกมาก่อนไงอืม จ้าดา